ช่วงที่ผมแนะนำนะครับก็คือเพิ่งเบรกแนวต้านเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมา 1 แท่งนะครับ ก็คือบวกได้ 4 วันนะครับ ผมก็แนะนำให้เข้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถือว่ามาดีเลยนะครับสำหรับหุ้นศุภาลัยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปนะครับ แนะนำหุ้นศุภาลัยนะครับ ว่าผู้บริหารของศุภาลัยนะครับ มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่หุ้นจะขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นจริงไปตามนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ หุ้นตัวนี้นะครับขึ้นได้ต่อเนื่องมา 10 วันแล้วนะครับ ถือว่าแรงกว่าเซตอีกนะครับ เซตยังถือว่าขึ้นต่อเนื่องได้ 7 วันนะครับ แต่ศุภาลัยก็คือต่อเนื่อง 10 วันเลยนะครับ ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเองผมก็มีทำคลิปแนะนำแล้วนะครับ ว่าศุภาลัยเนี่ย น่าจับตานะครับ แล้วก็เพราะว่า ผู้บริหารเนี่ยมีการเข้าซื้อ 2 ล็อตใหญ่ๆนะครับ ซึ่งก็คือล็อตแรกเนี่ยเขามีการซื้อ ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เดือน 11 ปี 23 ถึงเดือน 1 ปี 24 นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นช่วง เดือน 5 เดือน 6 นี้นะครับ นี่ล่าสุดก็คือช่วงเดือน 5 นะครับ ถึงช่วงเดือน 7 นะครับ เขาซื้อปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเพิ่งเบรกแนวต้านเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมา 1 แท่งนะครับ ก็คือบวกได้ 4 วันนะครับ ผมก็แนะนำให้เข้าแล้วนะครับ เพราะว่าผู้บริหารเขาซื้อมาค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 66 ล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับ ถ้ารวมๆแล้ว แล้วก็ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน นะครับ ณตอนนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มาพร้อม volume เลยนะครับ ขึ้นแรงไม่พอแล้วก็ volume เพิ่มอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ผู้บริหารก็ยังขายขอโทษทีครับ ผู้บริหารก็ยังเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับนี่นะครับ ช่วงเดือน 5 ถึงช่วงเดือน 7 แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับ ก็มีการเข้าซื้ออีกนะครับ โดยผู้บริหารเข้าซื้อเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็ซื้อเมื่อวันที่ 23 เดือน 8 นี่เองนะครับ มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งเป้าหมายนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะมาอยู่ช่วง 18.5 ไม่ต่ำกว่า 18.5 แน่ๆนะครับสำหรับหุ้นศุภาลัยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะ สูงไปกว่านั้นอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพูดถึงหุ้นกันก่อนนะครับ ว่าเขามีใครบ้างนะครับ ศุภาลัยนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของกลุ่มเซ็ตร้อยนะครับ เป็นเซ็ตร้อยแล้วก็ ปันผลก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ปีที่แล้วก็จ่ายไปประมาณ 8.15% เลยทีเดียว นะครับ ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับจะเป็นคุณประทีปนะครับก็คือเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ1นะครับแล้วก็ไทย NVDR อันดับ2แล้วก็คุณอัชรานี่ก็เก็บหุ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับก็ถือมาเรื่อยๆนะครับเราดู ประวัติการซื้อขายของเขานะครับ นี่นะครับ ซื้อมาเรื่อยๆเลยเดือน8นี่ก็ ถือว่าซื้ออย่างต่อเนื่องไม่มีขายนะครับซื้อมาอย่างเดียว นะครับ ไล่มาตั้งแต่เดือนเขาไล่เก็บมาตั้งแต่เดือน11ปี23แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับก็ถือว่า แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าผู้บริหารเข้าซื้อหุ้นน่าจะไปได้ต่อนะครับ ส่วน สัญญาณเทคนิคนะครับ สัญญาณเทคนิคก็ดีเลยทีเดียวนะครับก็ MACD ก็ตัดขึ้นเหนือเส้นศูนย์แล้วกลายเป็นการกลับตัวมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่า RSI นะครับก็ปิ่มๆมาที่70แล้วนะครับก็ช่วงแรกๆช่วงท้ายเนี่ยนะครับก็อาจจะมี เทขายทำกำไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีย่อตัวแต่ว่าการย่อตัวเพื่อที่จะไปต่อนะครับเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างหลายวันแล้วนะครับ โอเคดังนั้นนะครับอาจจะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็รอจังหวะเข้าซื้ออีกเมื่อราคาเขาเริ่มย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ทางผมคิดว่าถ้าผู้บริหาร ยังเก็บต่อเนื่องตัวนี้ก็น่าจะไปต่อได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับหวังว่าข้อมูลที่ให้ไปจะมีประโยชน์กับผู้รับฟังรับชมไม่มากก็น้อยยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ